ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอน ของการเข้าระบบ ไปสู่ Google Drive นะครับ อันดับแรกก็คือ เปิด Google ขึ้นมานะครับ เปิด Google ขึ้นมา เมื่อเปิด Google แล้วนะครับ ก็ลงชื่อ เข้าสู่ระบบด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือนะครับ มุมบนขวามือ คลิกไปที่มุมบนขวามือครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำเอาบัญชี Gmail ของเรานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปตรงช่องนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปครับ Google ก็จะให้เรา ใส่รหัส นะครับ เราก็ป้อนรหัส Gmail เราเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มถัดไปนะครับ มาแล้วครับ ดูมุมขวาบนครับ มุมขวาบนนั้นนะครับ โลโก้ที่เป็นรูปของเรานะครับ ก็จะขึ้นนะครับ โลโก้ที่เป็นรูปของเราก็จะขึ้นด้านขวามือนะครับ ด้านบนนั่นแสดงว่าเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะคลิกไปที่ปุ่มแอปของ Google นะครับ ติดกับโลโก้ครับมีอยู่ 9 จุดมีอยู่ 9 จุดเห็นนะครับ 9 จุดตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว เราก็จะเห็น Google Drive นะครับ นี่นะครับ Google Drive เห็นแล้วนะครับ คลิกเข้าไปที่ Google Drive นะครับ ผมเอา Google Drive ส่วนตัวขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ เป็น Google Drive ที่ใช้งานจริงนะครับ ก็จะเห็นส่วนประกอบนะครับ ในตอนนี้ก็จะเห็นส่วนประกอบของ Google Drive แล้วนะครับ ในส่วนประกอบของ Google Drive นั้นนะครับ ก็จะประกอบ เอาเฉพาะส่วนที่เราเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนที่เราเกี่ยวข้องดูปุ่มนี้ก่อนนะครับ Drive ของฉันนะครับ คลิกตรง Drive ของฉันนะครับ คลิกตรง Drive ของฉันตรงนี้จะเห็นว่า มีคำว่าโฟลเดอร์ใหม่นะครับโฟลเดอร์ใหม่นี่คือถ้ากดปุ่มนี้นะครับ ก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นในพื้นที่เก็บข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ก็คืออัปโหลดทีละไฟล์นะครับ หรือจะอัพขึ้นไป ทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้นะครับนี่จะอัพขึ้นไปทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้ ใน Google Drive นั้นนะครับ นอกจากจะเป็นที่เก็บไฟล์ต่างๆแล้วนะครับ ยังมีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับงานเอกสารงานนำเสนอนะครับ เช่น Google Doc หรือที่เรียกว่า Google เอกสาร Google Sheet Google Slide Google Form นะครับ เนี่ยครับต่อมาเยอะๆเลยนะครับ มีแอปของ Google ที่อยู่ใน Google Drive ที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ รวมทั้งการทำเว็บไซต์ด้วยนะครับ Google Site ก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับ Google ให้พื้นที่เรานะครับ 15 จิกนะครับ สมัยก่อนโน้นให้ 5 จิกนะครับ เพิ่มมาเป็น 10 จิก เดี๋ยวนี้ให้ทั้งหมด 15 จิกเลยนะครับ ถ้าไม่พอก็ซื้อเพิ่มได้ Google ขายนะครับ แต่ 15 จิกนี่ให้ใช้ฟรีนะครับนั้นน่าสนใจมาก ก็เชิญคุณครูเข้าระบบ Google Site ขออภัยครับนั้นก็ขอเชิญคุณครูเข้าระบบของ Google Drive ให้ได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็นำเสนอในส่วนของ องค์ประกอบของโปรแกรมหรือของแอปพลิเคชันที่เป็นของ Google Drive นะครับ ยังมีอีกปุ่มหนึ่งครับคำว่าใหม่เราคลิกดูครับใหม่นะครับ เหมือนโฟลเดอร์ของฉันเมื่อสักครู่นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับ เตรียมที่จะอัปโหลดไฟล์เข้าสู่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลของพวกเรานะครับ เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลที่สามารถเก็บงานอะไรลงไปก็ได้นะครับ นานมากนะครับ เป็น 10 ปีแล้วนะครับ ยังไม่หายเลยนะครับนั้นสบายใจได้ สามารถเก็บไฟล์นะครับต่างๆ ที่เป็นไฟล์งานของคุณครูได้นะครับ ก็เชิญชวนคุณครูเข้าระบบนะครับ Google Drive นะครับ ตามขั้นตอนที่แนะนำมาไม่ยากนะครับ ลองดูนะครับ ก็อย่างน้อยก็จะต้องมี Gmail นะครับ แล้วก็เข้าสู่ Google แล้วก็เข้าลงทะเบียนลงเข้าสู่ระบบของ Google แค่นั้นเองนะครับ เราก็จะเข้าสู่ Google Drive ผ่านแอปพลิเคชันของ Google นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ